สวัสดีค่ะ วันนี้สมพรก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชม เหรียญโปรยทานที่สมพรห่อไว้นะคะ ไม่ได้ลงนานแล้วนะคะ วันนี้ก็นำมา ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ สมพรก็ห่อเหรียญโปรยทานด้วยริบบิ้นนะคะ เป็นรูปดอกบัวตูมนะคะ ก็พับ ให้ คนที่มาจ้างสมพรนะคะ พับ งานบวชนะคะ ก็ใช้โปรยทาน อันนี้สมพรพับดอกบัวตูมอย่างเดียวนะคะ ใช้เวลาว่างนะคะ พับไปหลังจากที่ ไปส่งหลานแล้ว แล้วก็ รอรับหลานกลับจากโรงเรียนนะคะ กลับมาก็ทำธุระทำงานบ้านเสร็จก็มานั่งพับ นี่จ้าสีขาวแล้วก็มีเหรียญ1 บาทอยู่ข้างใน แล้วแต่นะคะว่าคนที่มาให้สมพรทำนะจะให้ใส่เหรียญอะไรลงไปข้างในนะคะ นี่จ้าอันนี้ก็จะเป็นสีขาว อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็ จะทำกลีบรองดอกด้วยสีชมพู นะคะ ก็ใช้สีตัดกับสีเหลืองนะคะ ก็จะมองดู สวยงามจ้า เวลาว่างนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ งานบวชอีก2 งานนะคะ ก็ รับจ้างบ้าง แล้วก็ เอาไปช่วยเข้าบ้างนะคะสำหรับคนที่ สนิทสนิทสมพรก็จะนำไป ช่วยเขาโดยที่ไม่คิดตังค์นะคะ นี่ อันนี้สีเหลืองก็กลีบรองดอกก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ก็จะตัดกับสีเหลืองก็จะมองดูขึ้นแล้วก็ สวยงามจ้า นี่นะคะ ก็นั่งพับไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้สีขาวแต่กลีบรองดอก สีอ่อนไปนิดนึงก็จะทำให้มองแล้วไม่เด่นนะคะ นี่สีขาว สวยงามจ้า วันหนึ่งสมพรก็พับได้ประมาณ 20-30 ดอกนะคะ ส่วนอันนี้นะคะยังไม่ได้ทำกลีบรองดอกนะคะ ก็ห่อเป็นดอกไว้ก่อนนี่ ทำแล้วก็เพลินนะคะ สบายใจ ว่างๆนะคะ ก็ทำไป ได้เวลา ทำกับข้าวก็ไปทำกับข้าวนะคะทำอะไรเสร็จก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้ดูทีวีด้วย แล้วก็ พับเหรียญไปด้วยนะคะ นี่จ้าริบบิ้น นี่นะคะ วันนี้ หลานไม่มานะคะ ก็ เงียบเหงาอยู่บ้านตากับยายนะคะ วันนี้ ถ้ามาแล้วก็ยุ่งไปหมดเลยนะคะ ช่วยตัดช่วยแกะ <laughs> ไม่มาก็เงียบนะคะ วันนี้สมพรก็นำเพื่อนมาฝากเพื่อนๆนะคะ ดอกไม้โปรยทานด้วยริบบิ้นนะคะ รูปดอกบัวสีสวยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ